สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จะพาเฟสไปซื้อ ไปซื้อยา เฟสจะไปซื้อยา เฟสก็จะไปซื้อยานะคะ วันนี้ วันนี้ก็อากาศ อากาศจะ ร้อนตอนกลางวัน อากาศร้อนตอนกลางวัน กลางคืนจะ อากาศเย็นนะคะ กลางคืนจะอากาศหนาว
Bevor sie in den Kindergarten kommen.
ตรงนี้ก็ ลงมาที่ เพื่อเดินไปซื้อยานะคะ ร้านขายยา ไปฟาร์มาซี ก็ผ่านร้านขายดอกไม้ ที่จริงถนนนี้เขาไม่ให้รถเข้ามาหรอก นอกจากคนที่ เดินไม่ค่อยได้ออกมาส่ง จะเป็นถนน คนเดิน ถึงแล้ว ถึงแล้วร้านขายยาค่ะ อืม อืม เฟรดเดินเข้าไปแล้ว jeesurin เฟรดเดินเข้าไปแล้ว ขอให้รอก่อนเพราะว่ามีคนเยอะ ถ้าคนเยอะต้องเรียงคิวห่างหน่อย เขาไม่ให้คนเข้าไป ก็จะรออยู่ข้างนอกนะคะ เพราะให้เฟรดอยู่ ถ้างั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ